เราก็จะดึงสมุนไพรหรือวัตถุดิบของแต่ละประเทศอะที่มันหรือมีสรรพคุณที่เกี่ยวกับการทำให้อายุยืนการทำให้สุขภาพดีอะไรอย่างนี้
ไม่รู้ว่าแฟนช่อง Al Society ท่านไหนกำลังมองหาบาร์ค็อกเทลอยู่บ้างหรือเปล่านะ หากใครเป็นคนเบื่อง่ายหน่ายเร็ว ชอบลองหา feeling ใหม่ๆ ในการดื่มตลอดเวลาเหมือนกับแอด คุณมาถูกช่องแล้วล่ะค่ะ เพราะวันนี้ Al The Rock จะพาทุกท่านมาสัมผัส story และเรื่องราวของค็อกเทลเอเชีย มากด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัว แปลกใหม่ในเรื่องรสชาติและวัตถุดิบ แต่ก็ไม่ทิ้งความเป็นดั้งเดิมฮันแน่ สงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าอยู่ที่ไหน ไปค่ะพี่โชเฟอร์ ไปซอยปรีดี 31 ร้านอมฤตบาร์ได้เลยค่ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด อมฤตบาร์ บาร์ค็อกเทลที่ยึดคอนเซปต์ในการสร้างสรรค์ และผสมผสานอัตลักษณ์ความเป็นไทยกับประเทศต่างๆ ในมุมของเครื่องดื่ม ถ่ายทอดออกมาเป็นสไตล์ของตัวเอง ที่กล้าการันตีว่าไม่ซ้ำที่ไหนอย่างแน่นอน สัมผัสแรกที่เดินเข้ามาในร้าน สิ่งที่โดดเด่นคือการตกแต่งร้านที่มีกลิ่นอายความย้อนยุค วินเทจแบบตะวันตก มีมุมสวยๆให้เลือกนั่งได้ตามใจเลยค่ะ จุดเริ่มต้นของร้านอมฤตบาร์คือคุณปอมเจ้าของร้านอมฤตบาร์แกเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งณตอนนั้นเบียร์ที่ถูกนำเข้ามาก็มีเยอะมาก โชคร้ายได้มาเจอกับช่วงโควิดพอดีทำให้ต้องหาวิธีจัดการกับเบียร์ที่มีอยู่ในสต็อก คุณปอมจึงปิ๊งไอเดีย ก็เอาไปกลั่นเหลือแต่ alcohol จึงเกิดเป็นจุดเริ่มต้นของซอดแจ้ง สุราชุมชนของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ในเมื่อมีโรงกลั่นแล้ว ลำดับถัดไปก็ต้องมีบาร์เป็นของตัวเอง คุณปอมก็เลยชวนพี่เต่ามาเป็น bar manager อยู่ที่ร้านอมฤตนี่แหละค่ะ ซึ่งตัวพี่เต่าแกก็มีประสบการณ์ทำงานด้านนี้อยู่ไม่น้อย เมื่อกลับไทยมาเป็น bar manager แกเลยเอาประสบการณ์ของตัวเองทั้งหมด มารังสรรค์เป็นเมนูค็อกเทลรสชาติแปลกใหม่ขึ้นมา
สวัสดีครับ ผมเต่านะครับ ตอนนี้เป็น manager bar อยู่ร้านอมฤตครับ เอกมัย 12 หรือ ปรีดี 31 ครับ ถ้าเอาตั้งแต่เริ่มเลย แบบไปทำงานเป็น bar manager แต่ก็เหมือนได้ไปเที่ยวแบบว่าไปประเทศนู้นประเทศนี้ เราก็ดีได้แบบเอ้ยไปชิมเหล้าแปลกๆต่างๆ ไปกินค็อกเทลอะไรที่แบบ ประเทศต่างประเทศที่แบบคนอื่นเขาไม่ได้กิน แล้วเจอวัตถุดิบแปลกๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ อาจจะได้ลองทำหรือได้ ชิมมากกว่าคนอื่นหน่อย ก็เลยมาอยู่กับพี่ปอม พี่ปอมที่เป็นเจ้าของร้านที่นี่ เป็นหุ้นส่วนใหญ่สุด พี่ปอมเขาทำบริษัทนำเข้าเบียร์อยู่แล้ว ก็คือไปอยู่ออฟฟิศกับแก แล้วก็แบบไป อยู่กับพี่ปอมเยอะ แล้วก็ แกก็คุยมีแผนว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวหลังโควิดอ่ะ มีแผนแบบอยากเปิดบาร์ท้าความคือตอนโควิด เบียร์แกก็ เสียเยอะ ก็คือหมดอายุมัน expire ใช่ไหมก็เสียดาย พอดีเพื่อนผมที่เป็นรุ่นน้องแกมีที่อยู่ที่อุบล ก็เลยแบบคุยกันเรื่อง ทำโรงเหล้าโรงกลั่นที่มาของซอดแจ้งคืออันนี้คือเบียร์เสียเยอะ ตอนนั้นก็เอาเบียร์ที่หมดอายุทั้งหมดอะ เอามากลั่น พอมากลั่นปุ๊บมันจะได้ออกมาแค่ alcohol คือรสชาติอะไรเบียร์มันหายไปหมดแล้วไม่เกี่ยว ได้ alcohol มาเอามาลองทำเบียร์ที่เสียมาทำทดลองทำสูตรทดลองโอเคหลังจากนั้นปุ๊บใช้วัตถุดิบแล้วก็คือน้ำตาลอ้อยที่อุบลเขาจะมีอ้อยเยอะ ก็ใช้น้ำตาลอ้อยมาทำโรงกลั่นเสร็จปุ๊บแผนมันคิดแล้วว่าเอ้ยต้องทำบาร์ค็อกเทลเหมือนแบบว่าอยากโปรโมท เหล้าตัวเองไม่ใช่แค่แบบเหมือนไปออกงานอีเวนต์ไปออกอะไร แบบมันก็ไม่ได้มีทุกวันพี่ปอมบอกอยากเปิดบาร์เนี่ยทำคอนเซปต์เป็นเอเชีย แล้วก็ส่วนเหล้าที่เป็นตัว ของไทยอย่างเงี้ยก็ใช้เหล้าของที่บริษัท แล้วก็พวกเหล้าที่เป็นเมนูคลาสสิกค็อกเทลก็จะใช้เหล้าของบริษัทเป็น house หลักๆด้วย ก็คือเราได้ขายลูกค้าด้วยว่าแบบเฮ้ยอันนี้เหล้าของเรานะ เรามีโรงกลั่นนะ เรากลั่นเองนะ อธิบายได้นะ แล้วก็เขาสั่งเขาชิมเขาได้รู้ด้วยว่าเฮ้ยแม่งรสชาติแม่งดีนะ เลยเกิดเป็นร้านขึ้นมา ตอนนี้3 เดือนครับ เดือนนี้ก็ มีลูกค้าจริงๆเข้ามาแล้ว แล้วก็แต่ช่วงนี้ผมจะจัด guest shift ที่คุยไว้คือจะเป็นเดือนละ2 ครั้ง เพื่อให้ร้านมันมีแบบ มี moment แล้วก็มีงานแล้วก็แบบมันจะได้รวมคนที่เป็นใน industry ด้วยที่แบบเป็นบาร์เทนเดอร์ด้วยกัน เพื่อนร้านนู้นเพื่อนร้านนี้คนนี้มา คนบริษัทเหล้านี้มาจะได้รู้จักร้านเราด้วย อมฤตมันก็เหมือนน้ำอมฤตที่เราเข้าใจกันคือแบบเหมือน water of life ในภาษาอังกฤษคือแบบน้ำที่ทำให้เราแบบกินแล้วแบบอายุยืน ไอความเชื่อของแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันนะ อย่างคนจีนก็จะเชื่อว่าแบบเฮ้ยมันคือยาอายุวัฒนะนะ เราก็จะดึงสมุนไพรหรือวัตถุดิบของแต่ละประเทศอะที่มันหรือมีสรรพคุณที่เกี่ยวกับการทำให้อายุยืน การทำให้สุขภาพดีอะไรอย่างนี้ ในทุกค็อกเทลของแต่ละประเทศในเมนูก็จะมีแบบ พวกสมุนไพรหมดอย่างของไทย ตัวค็อกเทลตัวหนึ่งชื่อบานางโลมบานางโลมก็ใช้จินบริษัทก็คือซอดแจ้งจิน แล้วก็ไป infuse กับ
อืม
เป็นสมุนไพรย่าหนวดแมวอย่างชื่อค็อกเทลอย่างเงี้ยชื่อค็อกเทลมันก็จะเป็นชื่อของเมือง ที่มันจะมีเกี่ยวข้องกับวัตถุดิบ
ครับ
ของ ในตัวค็อกเทลอย่างดอนมดแดงดอนมดแดงมันคือชื่อเมืองเก่าของอุบล ก็คือพื้นที่ตรงนั้นน่ะ เขาจะเป็นพื้นที่ที่ปลูกพริกเยอะ ค็อกเทลตัวเนี้ยใช้รัมใช้ซอสแจ้งรัมไป infuse กับตะไคร้แล้วก็พริกมันก็จะมีแบบวัตถุดิบอยู่ในนั้น ก็เลยเป็นชื่อตะไคร้พริกก็จะมีสรรพคุณอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็อธิบายลูกค้าว่าเฮ้ยในค็อกเทลตัวเนี้ยมีสมุนไพรนี่นะสรรพคุณอย่างนี้ ก็คือมันก็จะลิงก์กับชื่อร้านที่เป็นอมฤตเกี่ยวกับแบบเครื่องดื่มที่มันทำให้แบบ อายุยืนยาวทำให้รักสุขภาพ ของไทยสั่งบ่อยสุดก็จะเป็นบานังโลม มันสดชื่นทานง่าย refreshing แบบเป็นมะม่วง ส้ม มีโหระพาใช้จินอะไรเงี้ยมันเข้าใจง่ายคนก็แบบสั่งบ่อย แล้วก็อย่างของญี่ปุ่นก็จะมีโคชิจิมะเนี่ยที่เป็นสั่งบ่อยเพราะว่า base ใช้จิน ตอนนี้คนเหมือนชอบกินจินกัน มีลิ้นจี่ แล้วก็มันจะรสชาติสดชื่นทานง่ายหน่อย เราก็พยายามหาเหล้าของประเทศนั้นๆ วัตถุดิบของประเทศนั้นๆ เพื่อให้คอนเซ็ปต์ค็อกเทลมันชัดเจน รูปลักษณ์ของแก้ว เดี๋ยวเราจะเห็นว่ารูปลักษณ์ของแก้วแต่ละตัวเนี่ย มันจะบ่งบอกชัดเจนเลยว่าเฮ้ยจีนอย่างเงี้ยผมสั่งน้ำเต้ามาจากจีน ผมทำค็อกเทลใส่เข้าไปในน้ำเต้าเลยให้มันแบบเป็นจีนไปเลย ลูกค้าหลายคนก็ชอบนะ บอกว่าเออคอนเซปต์นี้ชัดเจนดีแบบ เข้าใจง่ายเลย ตอนนี้ก็ทุก 4 เดือนจะเปลี่ยนปรับเมนู ก็อาจจะตัดบางตัวออกเพิ่มบางตัวเข้าไปใหม่ อย่างเมนูใหม่อย่างเดือน 8ที่จะถึงนี้ก็ผมมีคิดไว้แล้วอาจจะมีแบบอินเดียมีลาวเพิ่มมา ตอนนี้มีไทย ญี่ปุ่น จีน เกาหลี แล้วก็เวียดนามมี 5 ประเทศ แต่คือจะเน้นประเทศในเอเชียแหละคลาสสิกค็อกเทลที่ร้านก็มี อย่างคลาสสิกค็อกเทลที่ร้านก็จะไม่เหมือนร้านอื่น ก็คือจะเป็นสูตรที่แบบผมคิดปรับสูตรมาแล้ว แล้วก็อย่าง custom ก็มี ถ้าลูกค้าสั่งแบบ custom เลือกเหล้านี้เหล้าสุราชุมชนไทยก็ทำได้ คอนเซปต์ก็จะเป็นประมาณนี้ของที่ร้าน ฝากร้านอมฤตด้วยนะครับ ก็อยู่ที่เอกมัย 12 หรือจะเข้าปรีดี 31 ก็ได้ครับ ร้านจะเปิด 5 โมงถึงตี 1ครับ เปิดทุกวัน แล้วก็ทุกวันศุกร์เสาร์นะครับ จะมีดีเจด้วย เพลงที่ร้านจะเปิดเป็นสไตล์แบบฮิปฮอปเป็นโอซาคูประมาณ 80 90 แต่ถ้ามีดีเจมาศุกร์เสาร์ดีเจเขาจะเล่นสไตล์ฮิปฮอปโอซาคูนี่แหละ แต่เขาก็จะมีแบบมี mix แบบมีขั้นแบบมีใส่หมอลำมีลูกทุ่ง มีเพลงไทยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยให้มันเข้ากับธีมร้านที่เป็นเอเชีย ก็มีญี่ปุ่นมีเพลงเกาหลีอะไรดีเจเขาจะจัดเพลงมา ที่ร้านก็จะไม่เหมือนที่อื่นก็คืออย่างที่ร้านทองหล่อเอกมัยส่วนใหญ่เขาก็จะแบบ มี VAT มี service charge แต่ที่นี่ก็คือไม่มีราคาเน็ตเลย แต่คือรสชาติไม่แพ้กันแน่นอน รับประกันได้ทำมา 16-17 ปีแล้วเอาผลประกันเลย
แอบว่าถ้าใครชอบค็อกเทลแนวใหม่ต้องถูกใจที่นี่อย่างแน่นอนค่ะ เมนูแรกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้มีชื่อว่าสามโคก ส่วนประกอบหลักๆก็จะมีกะทิ น้ำสับปะรด ซอสแจงรำมะพร้าว พระยาลำ และ on top ด้วยโฟมใบเตย ไม่น่าเชื่อนะคะว่ากะทิกับน้ำสับปะรดมันจะเข้ากันได้ดี ความเปรี้ยวของน้ำสับปะรดทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างรสชาติมันของกะทิกับรสชาติของรำ แถมกลิ่นของกะทิที่ผสมผสานกับโฟมใบเตยทำให้ทุกอย่างลงตัวทั้งรสชาติและสัมผัสเลยค่ะ เมนูต่อมาดอนมดแดง ดอนมดแดงเป็นหนึ่งในอำเภอของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ส่วนประกอบหลักๆของเมนูนี้ก็จะเป็นขิง ตะไคร้ ซอแจงรำ พระยาลำ และ on top ด้วยพริกค่ะ ค็อกเทลแก้วนี้เนี่ยเหมาะกับสายแซ่บเลยค่ะ ด้วยกลิ่นของขิงและตะไคร้เบาๆ ให้ feeling ความสดชื่น รสชาติสมุนไพรที่ไม่ได้แรงมากจนเกินไป แฝงด้วยกิมมิคเล็กๆ คือจะแอบซ่อนความเผ็ดร้อนจากขิงไว้บางๆ แต่ไม่ถึงกับดื่มยากค่ะ รสชาติแปลกใหม่ไม่เคยเจอที่ไหน เผ็ดร้อนเบาๆ ราวกับโดนมดแดงกัด เสิร์ฟมาคู่กับหมูฝอย ได้ความอร่อยแบบไทยสไตล์ ต่อมาเมนูที่ 3 ชอนลาบุกโด เมนูนี้บินลัดฟ้ามาไกลจากเกาหลีเลยค่ะ ชอนลาบุกโดเนี่ยเป็นชื่อจังหวัดหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้ค่ะ เมนูนี้จึงมีส่วนประกอบหลักเป็นโคชูจัง โซจูจินโร่ และโยเกิร์ตค่ะ ค็อกเทลแก้วนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความแปลกใหม่อย่างแท้จริง เพราะใครจะไปคิดล่ะคะ ว่าโคชูจังจะเป็นหนึ่งในส่วนประกอบหลักของค็อกเทลได้ด้วย ที่ขอชมในความคิดสร้างสรรค์เลย คือการใช้โยเกิร์ตในส่วนผสมทำให้ความเป็นโคชูจังที่เรามองว่ามันคือของคาว กลายเป็นของหวานได้แบบไม่เขิน ตัวนี้จะเสิร์ฟมาคู่กับไชเท้าดอง เพิ่มความเป็นเกาหลีไปอีก เมนูที่ 4 ซานตง ซานตงเป็นมณฑลหนึ่งของประเทศจีนค่ะ ส่วนประกอบหลักของค็อกเทลแก้วนี้ก็จะมียูสุบิทเทอร์ อุเมชู และวูเหลียงเย่ เหล้าขาวชนิดหนึ่งของจีน เมนูนี้พี่เต่าแกบอกมาว่าลูกค้าคนจีนเนี่ยชอบกันมากๆเลยนะคะ บางคนถึงกับสั่งกันหลายรอบเลย แต่คนไทยบางคนอาจจะมองว่าเมนูนี้มันดื่มยากไปนิดนึง ส่วนแอดว่ามันไม่ได้กินยากขนาดนั้นนะคะ เพราะมันมีตัวเหล้าบ๊วยเข้ามาช่วยด้วย อร่อยดีค่ะ และที่ว้าวคือเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับบ๊วยเซียงจา ขนมบ๊วยแผ่นสีแดงๆ ที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละค่ะ เมนูที่ 5 คุมาโมโตะ คุมาโมโตะเป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น ส่วนประกอบหลักของคุมาโมโตะก็จะมีชิโซ bitter Valencia orange วิสกี้ และไข่ขาว ค็อกเทลแก้วนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ให้ความรู้สึกหวานละมุน ความหวานที่ได้มาจากส้มวาเลนเชีย และความนุ่มนวลที่ได้มาจากไข่ขาว บวกกับรสชาติของวิสกี้ทำให้แก้วนี้มีความกลมกล่อมอย่างลงตัว กลิ่นที่ได้จะมีความหอมของส้มวาเลนเชียอ่อนๆด้วยนะคะ เสิร์ฟมาคู่กับเกาลัด ทานเพลินดีค่ะ เมนูต่อมา Old Fashion ทุกคนคงคิดว่า Old Fashion มันคงจะเป็นเมนูทั่วไป หาที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ทุกคนกำลังคิดผิดค่ะ Old Fashion ของอมฤตเนี่ย เขาจะใช้เบอร์เบิลเป็นส่วนประกอบหลัก ซึ่งเบอร์เบิลก็ทำมาจากข้าวโพด พี่เต่าแกเลยเอาข้าวโพดมา smoke แก้วด้วย มันจึงมีกลิ่นข้าวโพดอยู่ในแก้วค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะนำข้าวโพดไป burn แล้วเสิร์ฟคู่กัน เวลาจะทานก็ให้ดื่ม Old Fashion แล้วตามด้วยข้าวโพด มันจะช่วยดันกลิ่นของเบอร์เบิลออกมาอีกด้วยนะคะ และเมนูสุดท้าย Bee's Knees รับรองเลยว่าเมนูนี้สายหวานต้องกดหัวใจกันรัวๆแน่นอน เพราะส่วนประกอบหลักของค็อกเทลแก้วนี้มันคือน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง และน้ำผึ้งค่ะ คือเขาจะใช้น้ำผึ้งชันโรง น้ำผึ้งดอกไม้ป่า และน้ำผึ้งดอกไม้ราบมาเป็นส่วนผสม คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ คือแก้วนี้แอดไม่ได้รู้สึกเหมือนกำลังกินค็อกเทลอยู่เลยค่ะ กลิ่นและรสชาติของ alcohol มันถูกกลบไปด้วยกลิ่นของน้ำผึ้ง แต่มันไม่ได้หวานจนเกินไปนะคะ เป็นความหวานที่พอดิบพอดี อร่อยจริงๆค่ะ ส่วนเรื่องการเดินทางเนี่ย ใครจะเอารถยนต์มา ที่ร้านก็มีที่จอดรถให้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกเอารถยนต์มาเอง แอดแนะนำให้นั่ง Grab หรือไม่ก็แท็กซี่เลย เพราะตรงนี้ BTS MRT มันไม่ถึงนะ ร้านเนี่ยมาง่ายมากๆค่ะ อยู่ในซอยเอกมัย 12 หรือปรีดีพนมยงค์ 31 ติดถนนเลย ที่นี่เปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึงตีหนึ่งนะคะ สุดท้ายก่อนจะจากกันไปในวันนี้ Al Society ต้องขอขอบคุณพี่เต่าด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติทางเราได้สัมภาษณ์ และขอบคุณที่ต้อนรับ Al Society อย่างอบอุ่น และเป็นกันเอง น่ารักมากๆ วันนี้แอดคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ